ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยไต่เต้ากันไปแบบนี้จากเงินเพียง 1,000 บาท แต่ของพันเริ่มต้น 3,000 บาทค่ะทุกคน <laughs> แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเรามองเห็นไง เรามองเห็นแล้วว่างานเครือข่ายบนบล็อกเชนคืองานง่ายๆสบายชิลนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อนะคะทีมงานของเรานะคะ เราขายงานแค่ครั้งเดียวนะคะ แค่ครั้งแรกนะคะ 3 กระดาน 1 กระดานนะคะ แล้วแต่ค่ะ เมื่อเขาตัดสินใจสำเร็จเขาเข้าระบบนะคะ เอาตัวเองเข้าระบบเรียนรู้ลงมือทำนะคะ เขาจะขยับกระดานขึ้นมาเห็นไหมคะ 10 เอ้ย 1103 ขึ้นมานะคะ พันก็จะได้รับ 90 ดอล 90 ดอล เป็นเงิน 3,150 บาทนะคะ เพราะคูณ 35 มูลค่าของดอลลาร์ เสร็จแล้วนะคะ ยังไม่พอนะคะ ก็โยนขึ้นไปนะคะ ที่น้องต้อมทองสุขนะคะ ซึ่งเป็นผู้แนะนำของพันนะคะ น้องต้อมก็จะได้รับค่าชั้นค่ะ 27.5 นะคะ เท่ากับเป็นเงินไทยก็ 962.5 ยังโยนขึ้นไปอีกค่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกทีมงานข้างๆของน้องต้อมนะคะ เป็นแม่เดียวกันนะคะ คือ 494 นะคะ แม่เดียวกันคือ 494 แต่ว่าอันนี้เป็น เห็นไหมคะ มาดูฝั่งนี้นะ 543 นะคะ เพราะน้องต้อมคือ 543 เห็นไหมคะ พี่เปิ้ลนะคะ 503 ก็จะได้รับค่ะทุกคน 40 ดอลค่ะ เท่ากับ 1,400 นะคะ เอ๊ะ รู้สึกว่า 1% ไม่ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อาจจะ 15 ไม่แน่ใจนะ อันนี้ ส่วนอันนี้ คุณครูวินึกค่ะ ก็ได้รับเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่า สีน้องไปอยู่ชั้นที่ 4 ของครูพี่นึกนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ง่ายสบายชิลมากนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้เรียนรู้นะคะ ระบบแบบนี้นะคะทุกคน ระบบที่รันบนบล็อกเชนนะคะ สั่งจ่ายด้วย smart contract นะคะ เข้า 100 กระจายออกในผังโครงสร้างของเรา 100% นะคะ และรับเงินด้วยกันแบบนี้นะคะทุกคน ง่ายๆสบายชิลค่ะ สนใจนะคะ เม้นมาค่ะว่าสนใจนะคะ หรือติดต่อทักแชทมาค่ะ